หนาม
เชิญมาตัวมันมาเนี่ยเพื่อได้มันน่ะ มันก็สู้ เลาะเลาะตายได้
เออ
โอ้ยโอ้พี่
เฮ็ดเบิ่งเยอะจ้ะ
แต่เพียงเฮ็ดน่ะ
ตับอันนี้นะบ่
เออ
เฮ็ดเบิ่งจ้ะ
เฮ็ดเฮ็ดแล้วมึงเอาตัวนี้
นี่ซีนมัน
บ่เคียงเว้าบ่อยู่
โอ้ซีนงามซ้ำซีน
นี่
หมูป่าเลยพี่น้องเอ้ย
มันเฮ็ดโลด หมูไปกับ
กราบทักทายสบายดีแล้วสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน
หมู
พี่น้องมื้อนี้นะ ลุงเฮามาแต่ยามแฮวเพิ่นได้เม่นพี่น้องนี่ กำลังครัวอยู่เม่นโตบักใหญ่พี่น้องเอ้ย เม่น
คนคนบ่จักได้
แม่น เพิ่นว่า
เม่นแน่
ถ้าแม่นเจอได้หมูป่าพี่น้อง เม่นถือก้อนเนาะลุงเนาะ
เออ
เม่นถือก้อน ถ้าแม่นเม่นบ่ถือก้อนนี่ได้หมูป่าเพิ่นว่ามื้อนี้ฮะ
เม่นเราไปถือก้อนจ้ะ
เออ เม่นบ่ถือแฮวก่อน ดกพี่น้องเอ้ย กำลังดกขนพี่น้อง นี่ หนามเม่นพี่น้อง หนามมัน
แม่อยู่กับอยู่ไผ กินโพมันเนี่ยบ่พิษเลย
พิษบ่
บ่พิษ
บ่พิษเนาะ
กินหยังก็ กินได้เบิด
อ๋อนี่บ่ถึกนะ
เออ
โอ้สายเล็กนี่นี่พี่น้อง
ชายอันนี้ ชายน้อยชายตัวนั้นบ่ได้มาเลย
ชายตัวถึกนะ
อืมชาย
โอ้
อันนั้นชายยังถุง ชายที่ถือนั่นกูบ่มา
ดกขนก่อนพี่น้อง ดกขนก็สิเผาเนาะลุงเนาะ
เออ สมมุติลก เผาต้องขิว
กำลัง มิน อู้แข็งเลยพี่น้อง นี่ โอ้ยาวขนาด เม่นทึกบ่
เลิกเลย
เม่นทึกเนาะตัวบักใหญ่พี่น้อง ถือว่าใหญ่สุดเลยเนาะลุงเนาะ
ง่ายชุดเลยแม่นทูน
เม่นโทนพี่น้องเขาเอิ้นว่าเม่นโทน <coughs> กำลังดกขนสิครัวเม่นพี่น้องเอ้ย
คนบ่จักตัวเหม็นว่ะ มันเป็นน้ำมันเป็นตัวเหม็นเนาะเหม็นจะมาเอารถไถไปเอาว่ะ
ถึงแฮวลาวพี่น้อง
ไม่รู้มันเหม็นนะ
มาเด้อเต็งเด้อ
นี่ โอ้ โอ้ ตัวบักใหญ่ โอ้กะแม่น กะแม่นบ่ถึกตัวนี้ได้หมูเลยมื้อนี้เนาะ
โอ้ยทางมันโลด
ฮะ
ทางมัน
เป็นตะกินได้ลงทางต่างโซ่นะ
เออ
เข้าคนพักคนใจมันกินบ่
กินได้
น้ำทั่วคำนั้นเอาเมื่อตัดไหมทั่ว
อ่าเถอะพี่น้อง ตัวภาคใหญ่ กำลังดังไพ่พี่น้อง ดังไพ่คือสิ ครัว
แล้วเพิ่น อยู่ใส่
กุย
อยู่ใส่ดี ไหนก็แน่ว่าเข้าไปเบิ่งนะ เข้าบ่เพิ่นปุ๊บโอ้โห
ทีนี้เราคิดว่าหมูป่าป่ะ
เออ ได้เด้อกูยิงมันแต่ก็ตีเอารูดปุ๊บไป พอได้แต่เบิ่งมันนั่นนี่ว่ะ
เออ
ยิงเอาที่นั่นว่ะ
โอ้มันเอาพดมาตูมไว้เนาะ
โอ้ยมันกัดนั่นม้วนน่ะ ไม้ช้ำมัน โปรตีนช้ำนี่พอยน่ะมันกัดคือเดียวกับพาชิดนี่ เที่ยวมันพลึกเดียว ทางมันเข้าหมูก็เข้าตามมาตามทางมันแล้วนะ มันห่างใช้ห่างใช้มันหมูหมูถึงถึงเม็ดนี่
อืม
แต่ก่อนเนี่ยไอ้เนี่ยถือก่อนห่างหากัน ได้มุ่ง ทิศปลายนะ
เจ้าห่างนี่ได้
เออหากพยายามได้ ที่หนึ่งคือสองนี่นะสองที่นี้แหละ ลบสองมาอย่างเนี่ย
นี่
ยามจะลงมาตุ่มมาละลามเม็ดนะห้อง โอ้
ก็แม่นจะเข้าหมูเนาะ
เออ พอมาผัด นุ่มนุ่มนุ่มอันนี้พอถือก่อนโอ้ยมันเห็นตัวนี้เลยมันจะปีนคืนในหมู
มันก็ถอยคืนเลยเนาะ
เออมันเห็นตัวนี้ถือก่อนเด้ มันก็ตื่นแล้วบ่อน แต่บ่เป็นละหลางไงนะคำห้างบนไม้นะ มันเปลี่ยนหมดเลยจนชอบโดนวัด
มันเห็ดนะ
มันขนมันไปสั่งมาใช่นะ
เอาไม้มากัดใช่เนาะ
โอ้ย ทำเรื่องถือถือถือทีหลังครับ บดตัวนี้
เบิดอีโพอีเบะมันเลยเนาะ
ใหญ่นี่ บดพวกเม่เม่นแหละ ใหญ่กว่านี้ก็บ่มี
โอ้ใหญ่คักเลย
บดตัวนี้
ประมาณจักโลนี่ลุง
อยู่หัวเจ็ด
ได้บ่สามสิบ
สามสิบ
อืมสามสิบโลเช้าเนาะ
หมอ อืม
ลงเช้าโลเนาะ
เช้าสิบ เช้าสิบบางที
จนจะช้ำมันหมูป่าน้อยพี่น้อง
เออ
จนจะช้ำหมูป่าสองศอกนี่พี่น้อง
มันจุ่มเลยนัก
หมูเม่นพี่น้องเอ้ย สัตว์ป่า ถอนขนมันก่อน คำว่าถอนขนแล้วมันเบื่อเนาะ
อืม
เอาเอามันสิ
เมาเลย
เมาไปน้องเมา ถอนขนมันออกแล้ว บ่เมา
มัน เบื่อ ขึ้นมันแข็งมัน บนเงามันเนี่ยบนเฮาลุกออกมามันอ่อนๆน่ะดิ
อืม
อันนั้นเลยมัน ขึ้นมันแข็ง
กำลังดังไฟ เผาไฟก่อนพี่น้อง
พอเผาเลยมันถอนก็ สบาย
เผาก็ได้บ่น้ำน้อยมันนี่
อืม
กำลังเผา จนซ้ำหมูเนาะ
เออ
ลูกหมู หมูชามซอกเออหมู
ชอบฝ่าย
หมูซอกป่ายนี่นะ
หวานช่ำเลย
ซ้ำเลย หมูซอกป่าย นี่ดกง่ายเผาเผาเนาะ
อืม มันฮ้อนดิ
ดกเลย
โอ้ขาตัวนี้คลุยเลยนะ
ตัวทึเบื้องถึกเลยเนาะ
เออหักเลย
หักเลยมันดึงนะ
ดึงดับดึง
มันแห้งขนาด แค่แม่น เป็นเสือกบ่
ชายเล็กทั้งหมด
สายเล็กกู
สุดเลย
เป็นเสือกยันขาดเลย
ขาดเลย
มันกัด
กัดแล้วเชือกมันอยู่แล้ว กัดไม้กัน
เออไม้ยังขาดเลย
กัดโปรตีนก็ยังมันยังกัดขาดปุด
มันบ่เห็นคันแหวซิเนาะมันหูคันแหวมันกัดคันแหวเลย
เออ เออ เห็นเลยสิ
มันบ่จักว่าเป็นคันตัวใด
มันโค้งมันไปบนหาบนคันนั่นบ่มันโค้ง
เออ อืม โอ้ตัวตัวใหญ่อีหลีนี่ลุ ได้เลยซาวโลเนาะ
อือฮึ เช้าสิบได้แหละ
อืมซาวโลเลย
ถูก
อืมเราก็บ่
เจ็ดยาได้เพิ่น
เป็นยาบ่
โอ้ย เอา
โพนเม่นเนาะ
โอ้ เดี๋ยวนี้มันเชน
เป็นฮักยานะโพนเม่นนี่เนาะ
เออ
ดียังก็
แม่ คันแม่อยู่กับนี่นะกินแล้วก็ กินตัวนี้เข้าแล้วกันกินหยังก็กินบ่ได้คะบ่ได้คลำกินหยังก็บ่ผิด
อืม โอ้
กินชีสหยังก็กินไปหยังก็บ่มีพิษ
โพนมันนี่บ่
เออคำกินตัวนี้เข้าเลยนะ
อ่า
ต้มใส่ น้ำมันร้อนนะ พวกเหม็นชานะบ่แล้วก็เฮาก็บ่ได้คลำเลยกินหยังก็กินได้
โอ้
บ่มีพิษ
โพนมันเป็นฮักยาเนาะโพนมันเนาะ
เป็นยาเด้ ไอ้แม่นเวียดมาหาซื้อนะ
อืม
ว่างั้นพวกนึงห้าชีพที่ไปบ่ได้ เดี๋ยวนี้มันเฉดเลยบ่ ยาได้โพดเลย ขนาดมันนี่ก็ไม่งอโตดนะ กับมันโตกับเว้นนะพ่นตัวขาวนั่น
พ่นน้ำข้าวใช่บ่
เออตัวขาวนะ ใช่ แล้วก็ พ่นใช่มาหินแล้วก็เพนวลตุ้ยใช่อ๋อบาดบนมันโตนะ
ดี
ปิดละ
โอ้
กับโตก็คือเอาตัวดำนั้นตัววักดำมันเป็นกั้นดำกั้นขาวดิ
เออการน้ำกับข้าวเนาะ
เออกับโตก็คือเอาตัววักดำนั้น พ่นทาลุ
นี่นี่ในใช้เบิ่ง นี่นี่พี่น้อง ในใส่เลย น้ำมันเออนี่ นี่เนาะ
ดูแล้ว ก็เว้นน่ะตัวขาว
นี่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  นี่พี่น้องดีดีไม่งอตอดพี่น้อง ตัวเวลาไม่งอตอดกลางเว้นเลยพ่นตัวขาวนี่เนาะลุงเนาะ
เออ
ส่วนขาวนี่ทาเป็นบ่
เออ
ดีจะไปทิ่มเลยนี่
คน
เนี่ยสำหรับตอดกลางคืนเลยพ่นตัวนี้พ่นตัวดำดำนี่ ไม่งอตอดนะ ดีอีพี่น้อง น้ำเหม็นนี่ โพ่นมันก็เป็นฮักยาได้พี่น้องโพ่นเหม็น
ฮะ เออกินบ้านแหละกูเห็ดมันก็
เอ๊ะบางหันน่ะมามาแล้วเนาะนี่น่ะ
แล้วผลิตไม่ใช่
จักก็ไม่ให้บักบินเขาบอก
ไฟลิ้นบ่
เออ
เอาแล้วจะพนาวแต่นี่นะ โอ้เห็นชัดแจ้งเลยเนาะพอใจของมึงเนาะ
ตัวแม่ผมเป็นตัวแม่
ตัวแม่ทึกมันเวทมันเป็นอย่างนี้
เออ
แม่ก็ ทึกกับเวท อ๋อ
เออแจ้งเลย
บ้านมันเชื่องกับเชื่องเอาเองเราไร
เออ
อืม เนี่ย ลุกเนาะ
โยเขาแนวติ่งเลยอันนั้นก็ได้น่ะ
ยังอยู่พื้นนี่
นั่นแหละมันคือเหี้ยเลย
ร้องได้
ลอกเลย
หอน
ลอกเอาอันนี้มันคือกับ ข้าวอ๋อบนแหล่ข้ามนี่ ลมนี่
เออ อาสาอยู่เนาะ
ไหน วันตาบานั่นก็มีเราไปขายเลย มันเลยนี่เลย
ได้เลยเลยตลอดเลยเนาะ
โอ้ได้เลยเราน่ะเราฮิปิด เจ็บ อะไรเก็บของน้ำนี่เนาะ
หนาม
เชิญมาตัวมันมาเพื่อได้มันน่ะ มันก็สู้ เลาะเลาะตายได้
เออ
มันกับมันคบเหม็นนะหมานะยังเลือดนะ
สู้กับเหม็นเนาะ
เอ้ย ผมนึกว่ามีหนามเลยไม่มี
มีอาวุธผู้หนึ่งเนาะ
อืมนึกว่าชาจะเขี้ยว โอ้เพิ่งเข้ามาหามันน่ะ เพิ่งคุงมันน่ะกุ้ย เจ็บ ทางไหนบ่เนี่ย
ตีนยังตีนแถวตีนมัน
กาบมันน่ะ โอ้
อืม
อ้าวคักเลย ก็ ก่อน
อืม
บิดเอาก่อน
เออตีนมันถอดออกก็ได้ อืม ถอดออกก็ได้ตีนมันเนาะ
มันคือนี่ก็เป็นตีนไก่นี่แหละ
เออ
ทางนี้
ชิว
ฮ้อนฮ้อน
อืม
เอาก่อนใช่
อีน่ะหูมันน่ะน้อยเด้
คือหูนี่เหรอ
อย่าเต็ดเดี๋ยวเนาะเนาะหูนะ
นี่หูนี่
โหก็ซ้ำกับปั่นนี่นะบักกระตูนะ
แขวนะพี่น้องนี่
ทอด
แขวมัน
อันนี้มันนะทอนหูมันนะ
กัดไม้เก่งเท่านี้เข้าเท่านี้นะ
เด้อ
อันนี้แหละกัดไม้เนาะกวาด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 แล้วนะ
เป็นมาเลย ทำโปรตีนมันยังนะมันทำนี่ก็ผาถาง
เออ ผูกว่าแข็งหรือแขวมันนี่
มันกัดดอก
เนาะแขวมันนะช่ำนะกวายพาเจ้าน่ะเข้านะ
อื
นะ
ม
อันนี้แหละกัดไม้นะเนาะกวาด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 นะ
พ่อเนาะ พ่อเนาะพรชัย
อืม
เห็นมันขอดหูกะ มัน
นี่ตีนมัน เล็บมันนะเบิ้ง ควาดหูโอ้ยอยู่หูได้เปิ่นผู้นี้เนาะ
หูเลย
อยู่หูแหละควัดหูอยู่หู
อยู่ทำอยู่สังแล้วจ้ะ
ยามนี่ผัด หมดผลแล้วล่ะอยู่ตามพื้นของ
คือ อยู่หูอยู่ถ้ำพี่น้อง
นี่นะนี่นะนี่นะนี่เอานี่นี่ถืออันนี้มาซื้อ
อ๋อ เนี่ยพี่นะวิพี่นะ
ตากันน้อยๆจะคือตูนนี่แหละเนาะ
อืม
หน้าแข้วก็จะคือแข้วตูนนี่เลย
เอาตัวนี้ใหญ่เนาะ
เออใหญ่
นี่เนี่ยน้ำน่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม ใช่พอดับมันเท่านั้นนะ
เอาบ่ถึงแหว
อันนั้นมันถึกเด้
เนี่ยนี่
ถึกขาหลัง
เออ
ถึกเบื้องหลังนั่นนี่ถึกตัวหลัง
แต่พอเราจะความหนาวเนาะ
เอ้ย สำนำมันถึกเด้ เชือกก็เชือกกันเล็กชำเนาะ
ชาเล็ก
อยู่จังมั่งเอาเลย
ใช่เลย
ชาเล็กมันน้อยแหละให้
แค่แม่นเป็นชายอันนั้นเช็ด
เพิ่นเอามาแต่ไปเฮือนบ้าน
เสือกน่ะมันกัดขาแล้วเนาะ
โอ้ยบ่ได้กินมันดอกชาแหวน่ะ
ชายเฮวนะชายเชือกนะชายลีลงนะ
ชายนี่ลงอ่ะ อันนี้เพิ่นเอาไปเฮือนบ้านอยู่คอแล้วเพิ่นเอาชาเล็กมาให้
เออ
มาให้ว่ะโอ้ย
หากระห่างในช่องทิศ
หาเออมึง
จะน้อยทึกหมู่ได้แถวนั้น
โอ้
จะน้อยทึกหมู่ได้
ถึงแล้วบ่ถึงแล้ว
หมูก็เข้าเรื่อยๆแล้วพอใจ
เออ
มันกินมัน
จะน้อยจะน้อยนี่เจ้าได้หมู่อีก
มีแต่มันต้นของมันกินนะ
มันเข้าเฮ็ดมันต้นนั่นแหละ
เตะ
เออ ได้หมู่แล้วทั่วเฮานี่เด้อ
เออหากะห้างกันได้ที่ป่าอย่างไหน
<laughs> อยากไปนำ
พยายามเลย
นั่นเอางวยเลย
โอ้ยเช่เช่
เฮ้ยเฮ้ย
เช่เช่
เฮ้ย
เฮ็ดรถบัดนี้
ชอง สองรอบนี้แหละพยายามนะหากระชองเทือกนี้แหละ
เออรอบที่ช่องทึกเลย
นี่
หมานนะเด้มันมันเอาเฮงตัวให้ตัวนี้ทบิดเด้
แต่ค่าห้างชายเล็กนี่นะ
<coughs> มันหมานแล้วนี่นะ
ตัวชายลงนี่จะได้เป็นตาเน่าหมด
อันโง่นี่ก็ขนาดได้อันกับอันนี้มากินใช่ไหม
มันหมานแล้วมันแหงหมานให้เลยนี่นะ
เออ
จนนั้นมันเอาตัวใหญ่ให้นี่นะ
เออ
เออมันเฮงแล้วยามตัวหนึ่งตัวที่สองได้รถนี่นะ
กระห้าง แต่ก็ไปห้างเพิ่นบ่มีชายเล็ก
อืม
หมูน้อยข้าหมูน้อยเอามาให้เพิ่นไปเฮือนที่โคน อายอ่ะ เอาให้โค้งหนึ่ง โอ้ตกใจมันเด้อว่ะ
นี่ครัวบัดนี้ปาดพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ล้างสะอาดแล้วก็ปาด
มาฟัง
เออ
ตามท้าประทานมัน
ตามทาดผู้ทึกผู้บ่ทึก
เออ
ผู้ทึกก็ดีผู้บ่ทึกก็บ่ดี
เป็นให้หองมันเดี๋ยวนี้ดีได้เดี๋ยวนี้ใช้ยา
เออ
บาดเวลาจะมันขึ้นนี่นะ
เออแค่แม่งนี่บ่บ่ดีเด้เป็นอยู่หั่นตลอดคำบ่ดกที่
กำบลก
แล้วมันมีแม่มัน
เออกันเลิกแล้ว
มันมีแม่มันอยู่หั่น
เบื้องนี่จนบ่มีกุนรกนะ
ตอนนี้ก็กำลังครัวพี่น้องเอ้ย อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่ามันเลือดไหล เลือดไหล เลือดทั้งหมด
ว่าโอ้ยน่าดีเป็นโรคแควกับแควหากินยำเขาก็บ่มี
โอ้ยโอ้พี่
เฮ็ดเบิ่งเยอะจ้ะ
แต่เพียงเฮ็ดน่ะ
ตับอันนี้นะบ่
โอ้
เฮ็ดเบิ่งจ้ะ
เฮ็ดเฮ็ดแล้วมึงเอาตัวนี้
นี่ซีนมัน
บ่คิงวาวบ่อยู่นี่นะ
โอ้ซีนงามซ้ำซีน
นี่แต่มันเฮ็ด
หมูป่าเลยพี่น้องเอ้ย
มันเฮ็ดโลด
อืม เป็นเนาะบ่คิงนี่เนาะ
มันได้เม็ดน่ะไปไล่น่ะมีแต่มันบ่ให้แล้วตับมันน่ะเฮ็ดมั่มไหน
อืม
เอาไว้มั่มเนาะ นี่พี่น้อง ซีนเม่นพี่น้องเอ้ย ลุงเพิ่นปั่นให้สองพูดเนาะพี่น้อง เพิ่นปั่นให้สองพูด เอามือกินแรงพี่น้อง โอ้ซีนมันคักอะไรพี่น้องเอ้ยแดงโอ้ยบ่แม่นเลือดเด้อพี่น้องซีนมันแดงเลยซีนแดงแดง ซีนมันแดง โอ้ซีนมันคักดีเนาะ เอาได้กินแรงเลยพี่น้องตัวนี้ ไว้มือกินแรงพี่น้องเอ้ย เอาถือว่า คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบใจผู้ที่เข้ามาชมและติดตามเนาะตลอด จนฮอดท้ายคลิปพี่น้องไว้พบกันคลิปหน้าพี่น้อง ท้ายนี้ก้าวเข้ามา สบายดีพี่น้อง